เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
12:08 น.อนุชาบูรพชัยศรีโฆษกรัฐบาลยืนยันงบประมาณกระทรวงกลาโหมยังน้อยกว่ากระทรวงสาธารณสุขขณะนายกรัฐมนตรีมอบกทมฉีดวัคซีนประชาชน5ล้านคน 12:23 น.จุรินทร์ชี้เรื่องปกติฝ่ายค้านชำแหละงบประมาณนายกสั่งแล้วทุกกระทรวงต้องแจ้งให้ได้มั่นใจไร้ปัญหาประชุมสภาท่ามกลางโควิดขอทุกคนยึดกติกา 12:30 น.เรือนจำพิเศษธนบุรีมั่นใจขั้นตอนดูแลผู้ต้องขังติดเชื้อโควิด -19 ขณะตัวเลขผู้ป่วยพุ่งกว่า 2,000 รายจากทั้งหมด 3,971 ราย 12:46 น.ชวลิตวิชยสุดสสเพื่อไทยป้อง20สสหญิงยืนยันไม่ใช่การใช้ตำแหน่งก้าวก่ายแทรกแซงข้าราชการชี้การให้ประกันตัวเพนกวินก็ไม่ใช่เพราะจดหมายเปิดผนึกของสส ล่าสุด 12:54 น.เกิดอุบัติเหตุรถ10ล้อเสียหลักพุ่งข้ามฝั่งบนถนนมิตรภาพโคราชชนเทรลเลอร์เข้าอย่างจังไฟลุกท่วมเจ็บสาหัส1ดับคาที่1
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup